สวัสดีครับผมเอกยูสุป้ายแดงโปรแรงทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับตัว All New D-Max ปี2024นะครับ Unlock Your Potential นะครับนี่เป็น V-Cross 4ประตูนะครับสุดว้าวเลยปะเดี๋ยวเราไปชมกันครับอันดับแรกเลยก็คือฝากระโปรงนะครับเราก็ออกแบบมาใหม่นะครับดูนะครับจะเป็นเส้นตัดตรงแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็จะเห็นได้ว่าฝากระโปรงของเราเนี้ยก็จะเป็นแบบ นูนขึ้นมานะครับเพื่อความสวยงามและดูแบบแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นบึกบึนนะครับสไตล์ของรถในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมอันดับต่อไปก็คือนี่ไฟหน้าเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น LED นะครับไฟเราเป็นแบบใบ LED นะครับก็คือไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็น LED สวยงามนะครับเป็นไฟ ยูส LED ลี g ไ t i n g นะครับนี่ส่วนตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED นะครับด้านข้างนี้เลยนะครับใหม่ล่าสุดของเรานะครับเป็นช่องระบายลมแบบ a อ r รด y นามิกนะครับเป็นการช่วยลดแรงปะทะนะครับของลมเวลาเราขับขี่นะครับจะทำให้เราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันดับต่อไปก็คือนี่กระจังหน้านะครับก็ออกแบบมาใหม่นะครับนี่ดูเลยนะครับ หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับไะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับด้านท้ายและภายในค,ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับล้อเราก็เปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่นะครับให้ดูแข็งแกร่งและบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับขนาดยางก็265 60 18นี่เป็นของ b i s t o n e Durer นะครับนี่คิ้วล้อก็ออกแบบมาใหม่นะครับนี่สี ก็จะเข้ากันกับตัวล้อเลยนะครับนี่เพื่อความสวยงามหรูหรานะครับป่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันต่อครับสปอร์ตบาร์ออกแบบใหม่นะครับดูลวดลายสวยงามนะครับส่วนสติ๊กเกอร์4คูณ4นะครับนี่ออกแบบมาใหม่เลยตัวหนังสือด้านล่างติฟล็อกนะครับเดี๋ยวเรามาชมไฟท้ายกันนะครับไฟท้ายออกแบบมาใหม่นะครับเป็นแบบ LED นะครับ3เส้น1 2 3สนี่ เป็น3ชั้นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นฝากระบะท้ายที่ออกแบบมาใหม่นะครับเหมือนมีสปอยเลอร์นิดๆนะครับเป็นแบบแอโรด y นามิกนะครับเพื่อป้องกันที่ไม่ให้ลมเนี่ยหวนเข้าไปยังท้ายกระบะนะครับจะทําให้รถเราเนี่ยประหยัดน้ํามันมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะครับเบาะหนังครับเป็นแบบทูโทนนะครับสีน้ําตาลดํานี ดูนะครับหรูหราโอบกระชับรับสรีละนะครับสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับสะดวกสบายนะครับในการเดินทางนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยไปภายในออกแบบสไตล์แบบมิุระนะครับนี่หรูหราสวยงามนะครับคุมโทนด้วยน้ำตาลดำหน้าจอ Android ตัวนี้เป็น9นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ iOS และ Android แบบไร้สายได้นะครับและยังเชื่อมต่อกับ หน้าจอของ MID ด้วยนะครับนี่ดูช่องชาร์จกันเลยนะครับเป็นแบบ Type C นี่นะครับดูเกียร์เลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีระบบลากเทเลนโหมดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนี่ป่ะเดี๋ยวเรามาชมหน้าจอเรือนไม้กันเลยนะครับนี่นะครับหน้าจอเรือนไม้ตัวนี้จะเป็นขนาดที่7นิ้วนะครับ สวยงามนะครับและจะเชื่อมต่อกับตัวจอ Android ด้านกลางด้วยนะครับแล้วก็มีแพดเดนชิปเข้ามาด้วยเมื่อกี้เราก็พาไปชมรอบคันกันแล้วนะครับ i e u u z u m m x x a n l w e w 2024นะครับ u n l o c k Your p o t e เ t i a l นะครับเอกอ s u z u ป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับฝากติดตามทางช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับขอบคุณครับ